넷마블
เซเว่นไนท์ ผู้ส่งสารที่พร้อมส่งต่อความรัก เมมาแล้วค่ะ ชายหนุ่มสุดเท่ชอบคุณจังเลย ฉันน่ะ จะปกป้องคุณเองค่ะ ว้าว ตามหาความรัก ลุยกันเลย เอาล่ะ บินไปเลยไหม ระเบิดตุ้มเลย
เฮ้ยโยสวัสดีพี่น้องชาว HesTIA ทุกคนนะครับเป็นผมเอิร์ธไอสว่ากับการอัปเดต patch ประจำสัปดาห์เช่นเคยนะผมวันนี้ก็อยู่กับ patch ครั้งที่ สองร้อยยี่สิบห้า ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะผมนะก็อย่างที่เห็นไปตามต้น teaser น้องเมย์มาแล้วนะผมจะดูกันหน่อยดีว่าสัปดาห์นี้มีอัปเดตอะไรบ้างไปรับชมกันเลยโอเคครับแน่นอนครับมีตัวละครอ่ามีตัวละครเก่ามีเดเบขึ้นมาเพิ่ม หรือก็คือน้องเมย์นั่นเองนะผมนะได้ยินเสียงกันแล้วสินะเมื่อกี้โอเค นะน้องก็เป็นตัวละครธรรมดานะผมนะที่ดูจาก skill แล้วนะผมเอามาแทนเซอินนะตรงๆเลยนะผมนะ skill แบบ เป้าเดียวทั้งนั้นนะผมนะแบบไม่มีอะไรเลยแบบเป้าเดียวทั้งนั้นนะผมนะเออก็โอเคแหละก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับน้องเมย์มากเท่าไหร่นะผมนะก็ถ้าเข้ามาใช้แทนเซอินก็คงอาจจะต้องใช้แทนนั่นแหละนะอาจจะต้องมาลงลองลงภาษาดูสักครั้งหนึ่งอันนี้ก็ผมลองให้ปานุกเขาลอง test ดูแล้วเดี๋ยวเขากำลังสรุปไปผมให้ผมอยู่นะอาจจะไปลงให้ดูในคลิปถัดไป โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับน้องเมย์ที่เข้ามาไปดูกิจกรรมดีกว่าว่าน้องเมย์นั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างไปรับชมกันเลยปุ๊บอย่างแรกเลยผมกิจกรรมเช็คชื่อต้อนรับน้องเมย์นะผมนะก็ของรางวัลก็ตามที่เห็นในภาพในภาพนี้เลยนะผมในวิดีโอเนี่ยอ่ะ ก็ใบแรกนี้จะเป็นแค่ใบเลือกฮีโร่หกดาวหนึ่งตัวนะผมนะไม่มีบวกห้าบวกสิบอะไรก็แล้วแต่ให้นะผมนะไม่มีห้าสิบบวกสิบอะไรแล้วแต่ให้นะผมจริงถ้าเป็นดีๆเนี่ยผมว่าเป็นเมย์สักตัวหนึ่งเลยดีกว่าผมแจกเมย์ห้าสิบอย่างเงี้ยเออ สักตัวหนึ่งนะผมก็ไม่มีใครเสียหายหรอกนะของรางวัลก็ตามที่เห็นในนี้เลยนะผมนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมนะต่อไปนะผม dungeon กิจกรรมนะผมน้องเมย์นะผมนะของรางวัลที่จะได้เนี่ยจะเป็นกล่องสุ่มนะผมนะกล่องสุ่มหิน sub stat stone หรือหินอัปเกรดประดับนั่นเองนะผมนะ อ่าเป็นกล่องสุ่มเลยนะผมระดับนะผมนะสำหรับน้องเมย์ผมคิดว่าไม่น่ายากนะผมขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะผมเลยลงให้ดู โอเคครับมาก็กลับมาดูกันที่ด้านน้องเมย์ดีกว่าผมคิดว่าไม่น่าจะยากอะไรนะทีมนี้น่าจะผ่านลองดูนะของก็ ใส่ไม่ได้ตามมีตามเกิดนะผมนะ ก็อ่าเนี่ยเอาเน้นหลักๆแล้วกันครับผมจะเป็นตัวกรีรัตนะผมที่จะอัพของมานะซะเต็มเลยนะผมนะ อ่าตามนี้เลยนะผมนะเกม นะส่วนตัวอื่นก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะผมนะผมก็จะใส่มาให้มันแบบมีเลือดนิดนึงนะก็ประมาณนั้นแหละผมนะไปลองกดดูผมคิดไม่น่ายากอะไรเพราะว่า damage ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะสำหรับโจ๊กเกอร์นะผมจะแรงเฉพาะน้องเมย์นะผมนะ จัดไปสักหน่อย
ลูกไฟวิญญาณแห่งจิ้งจอกเอ๋ย
ชืบ
จงลอยละล่องใต้แสง
เอ๊ะทำไมรู้สึกแปลกๆ เฮ้ย มันลบบัฟเราด้วย ตีเก้าหมื่นห้า ไหนลองดูสิ การหวด ของพี่ดัตเราจะแรงขนาดไหน เอ่ออู้ไม่ถึงกับตายนะผมอะแต่ก็อย่างว่าแหละไม่มีตายเกิดก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ตามหาความรัก ลุยกันเลย
อ่านะ เออมีทันด้วยเหรอเนี่ยโดนทันของใครนะ ก็ไม่น่ายากผมสาม skill ก็แตกได้ผมนะ สำหรับคนที่มีเกลือเต็มๆนะผมนะ
คุณจังเลย ฉันน่ะ จะปกป้องคุณเองค่ะ
นั่นแหละฮะแล้วก็ตูมนะจบนะผม สำหรับคนที่ damage แรงกว่าผมอาจจะจบไวกว่านะผมนะแต่ผมก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะผมนะแค่นี้แหละไม่ยากนะผมนะก็ลงดันสำหรับดันเมย์นะผมนะนี่ก็เป็น อ่ากิจกรรมดันกิจกรรมของเมย์นะผมที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ผมนะอ่านี่ก็เป็นในส่วนหนึ่งของกิจกรรม ต่อไปนะผมไปดูกิจกรรมเพิ่มเติมอีกสักสองอย่างดีกว่าไปต่อไปนะผมนะเป็นกิจกรรมที่ช่วยลดหินในการอัปเกรดนะผมนะทั้งบี้ทั้งหินเลยนะผมลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะจากหินจากหมื่นหนึ่งเหลือ ห้าพัน นะผมจากบี้จากร้อยหนึ่งเหลือ ห้าสิบ นะผมนะก็ลองกดดูนะผมนะเผื่อไม่เชื่อนะผมนะ โอเคอ่านี่กดอ่ะไม่แม็กสิ สิบพอนะผม อ่ะอ่ะก็ลดไปนะผมนะนะ นะทำไมตรงนี้ยังขึ้นหมื่นอ๋อครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้านะผม ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดครั้งที่เก้าครั้งที่สิบนะผมนะอ่าใช้แค่ห้าหมื่นนะผมนะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะผมนะก็ค่อนข้างจะโอเคแหละมั้งนะผมนะสำหรับคนที่ช่วงนี้อยากทำของนะ อ่าก็มานี่แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นร้านค้าโทปาสผม
ลองบอกของที่หาอยู่มาสิ
ร้านค้าโทปาสนะผมมี item เพิ่มขึ้นมาสองอันนะผมเป็นอ่านี่เลยนะผมนะใบเลือกตัวม่วงกรอบม่วงนะผมนะทุกอ่ารวมทุกตัวนะผมยกเว้นแอเต้ตัวใหม่นะผมนะเพราะงั้นผมก็เลือกสักหน่อยยังไม่มีจูดาสเลยนะผมนะ ไป สองพันโทปาสนะผมนะต่อเดือนหนึ่งเดือนแรกได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะผม อ่า แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งนะผมนะกล่องเจ็ดร้อยเป็นใบเลือกอุปกรณ์สวรรค์นะผมนะเป็นอ่าใบสุ่ม สุ่มอุปกรณ์สวรรค์นะผมนะอ่าโอเคนี่ก็เป็นของที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ผมนะก็ไม่เยอะนะผมอย่างที่พูดไป ก็จะมีแค่ดันนะผมมี ลดพลังลดเกรดนะผมนะต่อไปก็หมดแล้วนะหมดแล้วอื่นๆก็ไม่มีด้วยซ้ำนะผมนะสัปดาห์นี้ไม่ได้มีแก้บั๊กแก้อะไรนะผมนะ โอเคงั้นก็เข้าสู่ช่วงขายของกันเลยดีกว่าไป มามาที่ร้านค้าแพ็กเกจก่อนนะผม ร้านค้าแพ็กเกจก็ ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะผมนะเอ้ยมีมีมีอ่าปรับเปลี่ยน อ่ามีแพ็กเกมขึ้นมาผมนะเป็นแพ็กเกมนี้ผมราคา พันหกร้อย ซื้อได้ทั้งหมดสองอ่าครั้งเดียวนะผมนะเป็นเกม Myth Awake เป็นเกม PVE นะผมนะต้อนรับเมย์นั่นเองเป็นแพ็กเกจใหม่นะผมนะราคา พันหกร้อย นะเป็นกล่องเลือกเลยนะนะกล่องเลือกเกมนะผมทุกอย่างของเกมรีโวเลยนะผมนะ โอเคแล้วก็จะมีแพ็กกิจกรรมนะผมเป็นแพ็ก ตัวนี้นะผมนะเพิ่มขึ้นมา เป็นหินอัปเกรดห้าล้านนะผมกับใบเลือกอุปกรณ์สวรรค์นะผมนะสองอันนะผมนะสรุปแล้วสัปดาห์นี้ก็มาเข้ามาสองแพ็กเกจนะผมราคามันหกทั้งคู่นะผมซื้อได้อย่างละครั้งนั่นเอง โอเคก็หมดแล้วนะผมต่อไปปฏิทิน เมย์นะผมนะปฏิทินเมย์สัปดาห์นี้เป็นอุปกรณ์แห่งสวรรค์นะผมนะอ่าเป็นตุ่มอ่าสุ่มนะผมตุ่มสุ่มเนี่ยสุ่มแล้วก็หินอัปเกรดนั่นเองนะผมได้ทั้งหมด ห้าแสน แล้วก็ อ่าอุปกรณ์สวรรค์สองกล่องแบบสุ่มนั่นเองแล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปจะเป็นอ่าแพ็คเกลือของกรอบแดงนั่นเองนะผมนะ ได้ทั้งหมดสามแพ็คนะผมแล้วก็เป็นใบเรียกอัญมณีพิเศษนะผมแล้วก็ อ่านั่นแหละนะสิบบวกหนึ่งนะผมตลอดสองวัน แล้วก็จะหมดแล้วนะผมนะที่เหลือก็จะเป็นเดิมๆนะผมอันนี้ก็จะเป็นแพ็ครายสัปดาห์นะผมนะไอ้พวกที่มีหินดำกับหินนี่เป็นแพ็ครายสัปดาห์นะผมนะ โอเคแล้วก็อลิสกิฟนะผมสำหรับสายเติมนะผมสัปดาห์นี้เป็นผลึกอัปเกรดนะผมนะก็ขั้นสุดท้ายเป็นขั้นห้าร้อยกับขั้นสุดท้ายนะผมหนึ่งพันนะจะเป็นแบบอเวกนะผม โอเคก็หมดไปแล้วนะผมนะสำหรับสัปดาห์นี้นะผมนะแล้วก็จะมี อ่า Summon Shop ครับ Summon Shop rate ฮีโร่ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะผม rate ประดับเปลี่ยนเป็นอ่าตัวนี้จะเป็น rate ประดับความสรงสวรรค์นี้จะเป็นประดับที่ช่วยเพิ่มไออัตราหลบหลีกนะผมนะให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ ทุกๆอ่าอ่านั่นแหละทุกๆกี่ turn นะว่าไปนะผมนะ อ่านานนานกี่ turn ก็ว่าไปนะผมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ อ่านี่นะผมนะประดับแล้วก็มีแพ็กเกจอ่า step up เพิ่มขึ้นมานะผมนะเป็นแพ็กเกจอุปกรณ์แห่งสวรรค์เองมีผลึกนะผมนะผลึกเนี่ยได้ทุกสาม step นะผม อ่าได้ทุกสาม step และ step ที่สิบจะเป็นอุปกรณ์แห่งสวรรค์ แล้วก็ได้อีกสาม step ต่อมานะผมแล้วก็จะเป็นแพ็กยี่สิบเป็น step แห่งสวรรค์ ทุก step จะราคาสองร้อยห้าสิบรวมแล้วยี่สิบ step ก็จะราคา หมื่น ruby พอดีนะผมนะรูพอดีพอดีเอ้ยไม่ใช่รูไม่ใช่ หมื่น ruby อ่า ห้าพัน ruby พอดีนะผมเป๊ะๆนะผมนะอ่าขออภัยด้วยก็อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะผมนะก็มี คร่าวๆนะก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีอันนึงนะผมในแต่จะไม่มาสัปดาห์นี้เป็นมาสัปดาห์หน้านะผมโอเค ล็อกเฟสนะผมล็อกเฟสนั่นเองนะผมนะกิจกรรม ล็อกเฟสนะผมเช่นเดิมเช่นเดิมเลยนะผมนะ ก็ หาลงดันหาการ์ดนะผมนะลงทะเบียนการ์ดแล้วก็จะได้ของรางวัลไปแผนที่กิจกรรมนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะผมอ่า สัปดาห์อ่าครั้งหน้านี่จะมีทุกครั้งที่ลงทะเบียนนะผมนะจะได้ใบ สุ่มอัศวินสามถึงหกดาวยี่สิบครั้งได้หินอัปเกรดหนึ่งแสนห้าสิบครั้งได้หินอัปเกรดสามแสนเจ็ดสิบครั้งได้อุปกรณ์แห่งสวรรค์นะผมแบบสุ่มร้อยครั้งจะได้ใบเลือกอุปกรณ์แห่งสวรรค์หกดาวที่เหลือก็เป็นลงทะเบียนลอตเตอรี่นั่นเองนะผมนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมนะก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราลองมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับล็อกเฟสกันดีกว่าเนาะโอเคก็สัปดาห์นี้ก็หมดกับการอัปเดต ไปแล้วนะผมนะก็เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะผมนะโอเคอย่างแรกผมเมย์นะผมตัวละครใหม่นะผมอ่ะไม่ใช่ตัวละครใหม่ตัวละครเก่ามิด awake นะผมนะเป็นตัวละครธรรมดาด้วยนะผมลง awake มาแทนที่เซอินนะผมในโหมด PVE นั่นเอง แล้วก็จะมีกระดานเช็คชื่อนะผมนะของมีผมร้านค้าโทปาสใหม่ก็คือร้านค้ากรอบแดงนะผม สองพัน โทปาสแล้วก็ เจ็ดร้อย โทปาสสำหรับอุปกรณ์แห่งสวรรค์แบบสุ่มนะผมนะแล้วก็ หมดแล้วนะผมหมดแล้วจริงนะผม step up นะผมแล้วก็ด้านกิจกรรมนะผมลดราคาเหลือเกตนะอ่าอุปกรณ์นั่นเองโอเคหมดแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะผมนะถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องขออภัยในที่นี้ด้วยนะผมนะอ่าก็ถ้าดูชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพิ่มกำลังใจให้เราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเราให้เจคอมมิตี้ด้วยฮะวันนี้ผมเอิร์ธไอซ์มาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะผมบ๊ายบายสวัสดีครับปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว